เราลาบหมูกันค่ะ บีบมะนาวค่ะเพื่อนๆ ลาบหมูสุก อันนี้ลาบหมูสุกค่ะเพื่อนๆ ช่างเขาทำงานก็ได้ยินเสียง คนมาซ่อม ก็พูดเสียงดัง อุ้ย ร่วงค่ะร่วง เม็ดมะนาวค่ะเพื่อนๆ สดๆจากมือ ชูชีพค่ะเพื่อนๆ ผงนัว ข้าวคั่วค่ะเพื่อนๆ คั่วเสร็จแล้วก็ พริกป่นค่ะเพื่อนๆ พริกป่น มีแต่คนโตกิน น้ำปลา คลุก คลุกค่ะคลุก <coughs> คลุกเสร็จแล้วก็ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง เพราะว่ามันเยอะ ใส่หอมค่ะ ต้นหอมผักชี เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะคลุกค่ะเพื่อนๆ ลาบสุกค่ะลาบหมูสุก เป็นตาแซ่บบ่คะ เป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ นิดนึงค่ะเพื่อนๆ ลองชิม ฝีมือยายจ๋า แซ่บอยู่แล้ว น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บไหมคะ <laughs> ลาบหมูค่ะลาบหมู ลาบหมูสุกค่ะ อยากกินดิบ ช่วงนี้มันอันตรายโรคภัยเยอะกินเดือสุกนะคะเพื่อนๆ